ช่วงนี้พาลงใต้ไปที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กับการกำชับภารกิจความมั่นคงค่ะ แม่ทัพภาคที่ สี่ ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสกำชับเข้มข้นภารกิจความมั่นคง เน้นย้ำหลักคิดสู่การปฏิบัติจริง พัฒนาหน่วยและปลุกจิตสำนึกชุมชน พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ สี่ และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ นำคณะผู้บังคับบัญชาและฝ่ายอำนวยการลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อติดตามผลการปฏิบัติภารกิจด้านความมั่นคง พร้อมกำชับแนวทางการดำเนินงานในพื้นที่อย่างรัดกุมและมีประสิทธิภาพ โดยในช่วงเช้าแม่ทัพภาคที่ สี่ ได้เดินทางไปยังหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานระขออภัยค่ะกรมฐานพรานที่ สี่สิบแปด ค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ตำบลมะรือโบออก อำเภอเจาะไอร้อง เพื่อตรวจเยี่ยมพบปะกำลังพล รับฟังปัญหาและข้อขัดข้องในการปฏิบัติงาน พร้อมทบทวนบทเรียนที่ผ่านมานำไปสู่การแก้ไขและพัฒนาให้ดีขึ้น อีกทั้งยังได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคเพื่อเป็นกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเสียสละ
จากนั้นได้เดินทางต่อไปยังหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเก้า ตำบลสากอ อำเภอศรีสาคร เพื่อรับทราบผลการดำเนินงาน พร้อมเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ได้มีการเตรียมพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มุ่งรักษาความปลอดภัยของกำลังพลและประชาชนอย่างสูงสุด โดยย้ำว่าภารกิจทุกอย่างต้องดำเนินการด้วยความรัดกุมไม่ประมาท และมีสติอยู่เสมอ ผู้บังคับบัญชาทุกระดับต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกำหนดขอบเขตงานให้ชัดเจน ตรวจสอบเส้นทางลาดตระเวนสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันเหตุซ้ำรอย พร้อมยึดหลักฮุกุมปากัตธรรมนูญหมู่บ้านก้าวดี ประสานกับศาสนาและผู้นำชุมชน เพื่อสร้างจิตสำนึกที่ดีและขับเคลื่อนสันติสุขอย่างยั่งยืน ผ่านแนวคิดยะกีน หรือกีตาฟเล็ก สะท้อนให้เห็นถึงความเอาใจใส่ทั้งในระดับนโยบายและภาคสนามของแม่ทัพภาคที่สี่ ที่ไม่เพียงเน้นเรื่องยุทธศาสตร์ความมั่นคง แต่ยังให้ความสำคัญกับสภาพความเป็นอยู่ของเจ้าหน้าที่ และการสร้างความร่วมมือกับชุมชนในพื้นที่ เพื่อบ่มเพาะความมั่นคงจากภายใน และนำพาสันติสุขอย่างยั่งยืนสู่ชายแดนใต้ค่ะ